สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือสปป.ลาว เพื่อนบ้านของเรา เป็นหนึ่งในประเทศกลุ่ม CLMV ประกอบด้วยกัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา และเวียดนาม อนุภูมิภาคที่มีศักยภาพเติบโตสูง และดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเข้ามาต่อเนื่อง ด้วยความที่ประชากรสปป.ลาว ซึ่งมีทั้งหมด 7 ล้านคน มีสัดส่วนประชากรที่อายุยังน้อยค่อนข้างสูง นักลงทุนจำนวนไม่น้อย จึงหวังเจาะตลาดคนรุ่นใหม่เหล่านี้ ด้วยห้างสรรพสินค้า โรงแรม และแหล่งธุรกิจต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนจะขาดไป คือโรงภาพยนตร์ทันสมัย บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปของไทย เล็งเห็นโอกาสนี้ และในที่สุด ด้วยการลงทุนร่วมมือกับบริษัทแพลทินัมซีนีเพล็กซ์ผู้ประกอบการโรงภาพยนตร์รายใหญ่ของไทย จึงได้เปิดโรงภาพยนตร์ทันสมัยแห่งแรกในนครหลวงเวียงจันทน์ ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ ห้างสรรพสินค้าระดับบนที่เพิ่งเปิดใหม่ โรงภาพยนตร์เมเจอร์แพลทินัมมูลค่า 75 ล้านบาท ประกอบด้วยโรงภาพยนตร์ปกติ 4 โรง และโรงภาพยนตร์ 3 มิติอีก 1 แห่ง ซึ่งพรั่งพร้อมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย รวมรองรับผู้ชมได้ทั้งหมด 1,148 ที่นั่ง
We believe in growing the cinema in around the region. So basically, we started the first one in Cambodia. It's been very successful. On the first year, we have about 850,000 admission on the first year alone. And we think we can bring a lot of people here as well.
บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปตั้งเป้าจำหน่ายตั๋วเข้าชมภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ในนครหลวงเวียงจันทน์อย่างน้อย 500,000 ใบ ในช่วงปีแรกของการดำเนินกิจการ ส่วนใหญ่เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ เพราะ 40% ของประชากรนครหลวงเวียงจันทน์กว่า 700,000 คน มีอายุระหว่าง 10-35 ปี ส่วนราคาตั๋วชมภาพยนตร์นั้นกำหนดไว้ที่ 180-195 บาท เทียบเท่ากับสาขาในประเทศไทย
That is a big change of Lao people. Then we like I think we will have the weekend life here now.
This will bring back the movie culture back to this town after I'm not sure how many years that we don't have proper cinemas to attend.
อย่างไรก็ดี ภายในปีพุทธศักราช 2561 บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปมีเป้าหมายจะสร้างโรงภาพยนตร์อีก 2 แห่งในนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งหากสร้างเสร็จจะทำให้นครหลวงเวียงจันทน์มีโรงภาพยนตร์รวม 30 โรงเลยทีเดียว และไม่หยุดเพียงเท่านั้น ด้วยกลยุทธ์ขยายการตลาดในกลุ่มประเทศ CLMV ทางเมเจอร์จึงกำลังเจรจากับหุ้นส่วนในเมียนมาและเวียดนาม เพื่อขยายกิจการเข้าไปเช่นกัน โดยคาดหวังว่าภายในปีพุทธศักราช 2563 ผลกำไร 10% ของทางบริษัทจะมาจากโรงภาพยนตร์ 100 แห่งที่ตั้งอยู่นอกประเทศไทย ทศพลชัยสำริดผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ถ้าคุณประ